ปาฏิหาริย์การขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่มีวันนี้ ขอบคุณที่ฉันทำทุกอย่างเต็มกำลังในทุกๆวัน ขอบคุณเงินมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาสู่บัญชีของฉัน ขอบคุณทุกช่องทางที่ทำให้ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่าแก่ตัวเองและผู้คน ฉันโชคดีที่สุดที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันโชคดีที่สุดที่จักรวาลเห็นฉันคู่ควรที่สุดแล้ว ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในบัญชีฉัน และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่จักรวาลจัดสรรมาให้ เพราะฉันคู่ควรแล้วที่จะได้รับ เพราะฉันทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณฉันที่มีความสุขกับทุกๆวัน และกับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันยังยืนหยัดมาได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณร่างกายของฉันที่มีสุขภาพดี ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นชัดเจนทั้งใกล้และไกล ขอบคุณใบหูทั้งสองข้างของฉันที่ได้ยินชัดเจน ขอบคุณฟันของฉันที่แข็งแรงและบดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณใบหน้าของฉันที่อ่อนเยาว์ ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งดีๆ ปากของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ปากของฉันเปล่งคำพูดที่ดึงดูดเงิน คำพูดของฉันดึงดูดโอกาสดีๆ ขอบคุณปอดของฉันที่แข็งแรง ฉันรักปอดของฉัน ขอบคุณแขนและมือของฉันทั้งสองข้าง ทำให้ฉันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณหัวใจอันแข็งแรงของฉัน ที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพทรงพลัง และหลอดเลือดของฉันทำงานได้อย่างลื่นไหล เส้นเลือดของฉันแข็งแรง ตลอดจนไตของฉันก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม อวัยวะภายในของฉันสมบูรณ์แบบมากๆ และทำงานได้อย่างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอวัยวะทั้งหมดทุกส่วนในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมดุล ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ทรงพลังและมีภูมิปัญญาอันทรงพลัง ซ่อมแซมและเจริญเติบโตเป็นอย่างดี ขอบคุณธาตุทุกธาตุในร่างกายของฉัน ที่ทำให้ฉันสมดุลในร่างกายแห่งธาตุทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณกล้ามเนื้อของฉัน อันทรงพลังทุกๆส่วน ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉัน ดุจกับคนอายุสามสิบ ขอบคุณชีวิตของฉัน ที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ขอบคุณโทรศัพท์ของฉัน ขอบคุณห้องของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ผลิตเงินล้าน ฉันได้รับแต่ความโชคดี ทุกๆคืน ทุกๆวัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินทุกบาทที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ และไร้ขีดจำกัด แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณ ฉันเป็นคนที่โชคดี และมั่งคั่งเหลือเกิน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันอย่างมากมาย เงินที่มากมายหลั่งไหลเข้ามา จากทุกที่ทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่ทำให้ฉันเติบโต และประสบความสำเร็จราบรื่นทุกๆวัน ขอบคุณธุรกิจการงานที่ประสบความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ที่ทำให้ฉันมีความสุขกับตัวฉัน ครอบครัว และคนที่ฉันรัก และอาชีพของฉันยังส่งคุณค่าให้ผู้คนเติบโตอย่างมากมายมหาศาล ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านจิตวิญญาณสูงขึ้นในอีกทุกๆวัน ฉันเป็นผู้ตระหนักรู้ในทุกๆวัน ฉันมีอัจฉริยะทางภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันได้รับความรักและเมตตาจากจักรวาล ทุกลมหายใจและทุกย่างก้าวของฉันมีแต่ความสำเร็จ ความสำเร็จความมั่งคั่ง และความเหลือเฟือเกื้อกูลฉันในทุกๆวัน ฉันส่งมอบคุณค่าให้แก่โลก โลกและจักรวาล จึงส่งความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับฉันเช่นกัน ขอบคุณในทุกๆวัน ฉันทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และผู้คน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ใช้ชีวิตอยู่ในทุกขณะ ฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความมั่งคั่งแห่งจักรวาล ขอบคุณที่ฉันได้สัมผัสความรัก ความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ขอบคุณ ที่ฉันได้มีไอเดียในทุกๆวัน ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันอยู่ในร่องน้ำความความสำเร็จในทุกๆวัน อยู่ในภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และอื่นๆ ฉันมีสภาวะที่เบิกบานสดใสทั้งวัน ฉันขอบคุณตัวเอง และฉันได้สำนึกรู้คุณในชีวิต ขอบคุณทุกลมหายใจของฉัน ขอบคุณทุกการลงมือทำของฉัน มันได้พิสูจน์แล้วว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จอย่างมหาศาล ฉันคู่ควรกับทรัพย์ในดินปรากฏ ทรัพย์ในน้ำปรากฏทุกๆวัน ทรัพย์ในอากาศปรากฏทุกๆวัน ทรัพย์ในจักรวาลก็ปรากฏทุกๆวัน ขอบคุณงานของฉัน ที่เอื้อเฟื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสระทางการเงินและเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน และขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์ อย่างรวดเร็ว ขอบคุณพ่อแม่ของฉัน ที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันมาอย่างดี ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณ ที่รักฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโลกกว้าง ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด คุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้กับฉัน ทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุด ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมาย และมีความหมายกับผู้อื่นเช่นเดียวกัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีใช้อย่างไม่จำกัด และอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้าโอนเข้าบัญชีอย่างสบายๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่จักรวาลส่งมาให้ฉันอย่างมหาศาล ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณตัวเองที่ซื่อสัตย์ต่อฉัน และขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์และซื่อสัตย์สวยงาม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆเสมอมา ขอบคุณบ้านของฉันและห้องนอนของฉันที่ทำให้ฉันมีอาณาจักรที่ทำให้ฉันผลิตเงินล้านในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ให้ฉันมีความสุข มีพลังงานสูง และเติบโตมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณวันนี้ที่ได้รับอาหารดีๆ ต่อร่างกายทำให้ร่างกายของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับแต่ความโชคดีจากจักรวาล ขอบคุณที่ฉันมีรอยยิ้มตั้งแต่ในทุกๆวัน ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ทำให้ฉันได้รับความรู้อย่างมากมาย ขอบคุณครอบครัวของฉัน และลูกที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ดูแลและเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดี ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นบุคคลที่ตื่นรู้และสุภาพอ่อนโยน เป็นเด็กที่ชาญฉลาดตลอดเวลา ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่พูดจาไพเราะใส่ใจฉันตลอดเวลา ขอบคุณโค้ชครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้กับฉัน ขอบคุณโทรศัพท์ที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์พัดลมโคมไฟที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือและช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่งคั่งเหลือเฟืออันยอดเยี่ยม ขอบคุณงานที่ฉันทำที่ทำให้ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆวัน งานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมที่สุด นอกจากจะทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายต่อผู้คนแล้ว ฉันยังมีความมั่งคั่ง จากงานนี้ฉันรักงานของฉัน เพราะงานของฉันได้ส่งต่อความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ สินค้าและบริการของฉัน เป็นสิ่งที่ดีต่อผู้คนมากมาย งานของฉันทำให้ชีวิตมนุษย์อีกหลายล้านคนโชคดี ทั้งทางด้านการเงิน การมีอิสรภาพทางด้านเวลา การใช้ชีวิตและความสัมพันธ์ที่ดี สินค้าและบริการของฉันยอดเยี่ยม สินค้าและบริการของฉันทำให้ผู้คนมีความสุขความเจริญไปกับฉันเช่นเดียวกัน ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เป็นที่รักของฉัน ที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณเพื่อนๆที่รักฉัน ขอบคุณหัวหน้างาน ขอบคุณหัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแลฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนดี มองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวกอยู่เสมอ ขอบคุณที่ตัวเองไปต่อทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ สุดยอดมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายเงินของฉัน ฉันเป็นเจ้านายของชีวิตที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่มีความพิเศษที่สุดในทุกๆด้าน ทุกๆวันคือปาฏิหาริย์ของฉัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว อย่างปาฏิหาริย์ ขอบคุณทุกๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของฉัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน เป็นประสบการณ์ที่ดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ